แล้วกูไม่เอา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 
เอาเปิด ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับวันนี้เรานะครับได้ซื้อรถใหม่มาให้แม่ยายนะครับก็แม่ยายก็ทำงานกับเรามานานนะครับวันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์ ไม่เซอร์ไพรส์ดีกว่าเอาแลกฟีโน่ดูดิว่ารถใหม่กับฟีโน่เนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับไป แม่ยายนู่นแม่ แม่
ไป
มา
ไปไหนอีกอะ
เดี๋ยวปิดตาปิดตาปิดตา
ปิดตาด้วย
ปิดตาก่อน
ข้าก็เดินไม่ได้เทียว
อ่า แต่แต่ ที่ผม แม่แบบ ถ่ายคลิปเลยกับผมมานานแล้วนะ
อ่า
ผมก็จะเซอร์ไพรส์รถแม่ไง
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์จะมาอีกแล้วอะไรนี้ของจริงของแท้เซอร์ไพรส์คันนี้ แล้วผมมาจะมาแลกกับคันนี้แม่เอาปะ
ไม่เอาแม่ใช้ของแม่อย่างนี้แหละไม่ต้องเซอร์ไพรส์ต้อง
อันนี้มันฟีโน่ตัวใหม่นะนี่
ฟีโน่ตัวใหม่
เออไม่เอาไงนี่มันเก่าแย่แล้วนี่
ก็อยากได้ของใหม่อ่ะ
นี่จอดอยู่ตรงนี้แล้วเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเราก็มาเปิดพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ แม่ยายคงดีใจนะครับ ว่าลูกเขยนะฮะซื้อรถมาให้แม่ยายนะครับ แต่ เพื่อเป็นการไม่เสียเปรียบกันนะครับเราก็จะแลกนะฮะแลกกับฟีโน่คันนี้ พร้อมแล้วกดหนึ่งมานะครับอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มานะครับเม้นมานะครับดูถะโหล่โถ่ดากจังหวัดอะไรครับเม้นมานะครับผมมา พร้อมกันหรือยังครับพร้อมคนหนึ่งมานะครับแม่พร้อมยัง
พร้อม
เดี๋ยวจะให้แม่เป็นคนเปิดนะครับผมเดี๋ยวให้แม่เป็นคนเปิดเอา เปิดเลยเดี๋ยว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  บอกก่อนถ้าถ้าสวยก็บอกสวยนะ ถ้าแรกก็บอกแรกอ่ะเปิด ห้าสี่สามสอง
ฮะ
ว้าว
ฟีโน่
เป็นไง เป็นไงครับ
เธอไม่เอาอะเพียวเธอไม่เอาอะเพียว
สวยเปล่า
ไม่เอาไม่เอาค่ะไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรลองนั่งดูก่อนเพื่อถูกใจมันเตี้ยนะ
ไม่เอา
ลองนั่งลองนั่งลองนั่งดูก่อน ลองคล่อมดูก่อนโอ้โห นั่น เท่ เท่สุดยอดแลกเปล่า
ทำไมแลกก็ข้าไม่เท่ไปเธอข้าแก่แล้วข้าไม่เอาแล้วเท่ๆเธอเนี่ย
รถใหม่เนี่ยมันเอ่อ ถูกใจเขาแค่ไหนนะครับก็ ทำงานมานานเนาะ ก็นั่นแหละถูกใจแพงนะแพงนะ
เทลก็ที่ดีๆทำไมไม่ซื้อให้ข้าขี่แล้วก็ซื้อเศษเหล็กมาให้ข้าขี่ข้าจะขี่ไปได้ไหมล่ะเนี่ย
อ่า ตาโตฮึม ฮึม
โอ๊ยกูไม่เอาแล้วเหนื่อยกระทืบก็เหนื่อยแล้วกูไม่เอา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 
เอา
ไม่เอาเทลโอ๊ย
อุตส่าห์ซื้อมา
เอาไม่เอาแล้วมาไม่ไม่เอาแล้วมาไม่เอาละมาไม่เอาละ
เอาทำไมไม่เอาแล้วรถใหม่นะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห กระทืบสามที แปดทีมันยังไม่อือไม่อาเลย
โอ้โหแล้วดูจอดรถโอ้โหอุตส่าห์ซื้อมา
เฮ้ยมีแต่เศษเหล็กก็ซื้อดีๆให้ข้าก็ไม่ได้เลยเนาะ
โอ้โห
แล้วก็บอกทำงานหลายปีหลายปีไอ้ดีๆก็ไม่ซื้อให้ โอ้โห
โอ้โห
แล้วออโต้เกียร์ออโต้
เนี่ยเกียร์มือเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยซื้อให้ก็ไม่เอาจะขี่แต่รถเก่าๆทุกคนดูพี่น้องนะจะขี่แต่รถพังๆข้างๆเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ยพังๆข้างๆเนี่ย
หาขี่ข้างี้เนี่ยสบายใจ
โอ้โห คันใหม่ซื้อให้ก็ไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะเอาใจแม่ยายยังไงถูกนะครับทุกคนนะก็ทำงานมานานแล้วประมาณสองปีแล้วนะก็เนี่ยซื้อให้ก็ไม่เอาซื้อนู่นให้นี่ก็ไม่เอาอีกคันที่แล้วซื้อให้ก็ไม่เอามีโอ automatic เหมือนกันนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับว่าซื้ออะไรให้แม่ยายดีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแล้วนะครับสวัสดีครับ